วันนี้เรามาร่วมงานเกษียณมือโปรทั้ง 5 ท่าน อยู่กับพวกเรามานานแสนนาน อยากรู้ไหมว่าแต่ละคนเป็นยังไงไปดูกันเลย
น่ารักค่ะ ครอบครัวสุขสันต์เป็นไอดอลนะคะ ในการที่จะ ดำรงชีวิตในครอบครัวเจอกัน 24 ชั่วโมง แต่น้าหนุ่ยและน้าน้อยก็ยังมีความรักความหวานชื่นให้กัน
อ๋อ ซิ่นนางน้อยเนี่ย คุณภาพดีนะคะใส่สบาย แบบพริ้วสวยใส่แล้วสวยมากเลยค่ะใส่แล้วสวยเหมือนนางน้อย
สวย สวยสวยขึ้นจริงๆ แล้วก็ราคาก็เป็นกันเอง สามารถผ่อนได้ด้วย
ใส่ซิ่นนางน้อยแล้วสวยแปลกเก๋ดีค่ะ
หัวหน้าเกษียณไปนะคะ ขาดอย่างแรกเลยค่ะ ขาดคนปอกผลไม้ให้ทานค่ะ ขาดอะไรอีกคะน้องเนขาดคนห่อข้าวมาให้ ขาดคนห่อข้าวให้กิน ขาดอะไรอีกคะ ขาดคนชวนกินข้าวค่ะ จะต้องคิดถึงหัวหน้ามากแน่ๆเลยค่ะ
ขอบคุณหัวหน้าน้อยค่ะ เป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ใจดีมากค่ะ
เหมือนเราแบบว่าเหมือนได้เจอคู่รักแห่งปี แล้วเราก็จะไม่มีคู่รักแห่งปีในสสจนี้แล้วอะค่ะ ต่อไปนี้ก็คงจะต้องหาคู่ใหม่แล้วอะค่ะ ไม่รู้ว่าจะหาได้จากที่ไหนนะคะ คู่รักแห่งปีในสสจค่ะ
น้าน้อยเกษียณไปแล้วทำความฝันน้าน้อยให้เป็นจริงนะคะ เอาซิ่นนางน้อยเข้าสู่มาตรฐานระดับสากลเข้าโอท็อปของประเทศและสู่สากลเลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ฝากถึงพี่หนุ่ยเนาะก็พอดีไม่ได้ทำงานแล้วนะอยู่ที่บ้านก็ขอฝากให้พี่หนุ่ยช่วยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะจะได้อยู่กับน้องๆไปนานๆว่างๆจะไปเที่ยวหาครับ
ทำงานกับพี่ตุ๋มตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยเจอพี่ตุ๋มเป็นคนน่ารักค่ะ เจ้าแม่ระเบียบ มีหลักการนะคะ สอนน้องๆดีค่ะ ก็ให้ข้อคิดในการทำงานหลาย ๆ อย่าง ก็จะนำข้อคิดที่พี่ตุ๋มให้มาเนี่ยมาใช้ในการปรับในการทำงานนะคะ
พี่ตุ๋มเป็นหัวหน้าที่ดีค่ะ ดูรักลูกน้องทุกคนค่ะ
พี่ตุ๋มเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดีครับน่ารักเป็นกันเอง พูดจาไพเราะคิงฮาตลอด ขอบคุณครับ
พี่โกนี่เมื่อก่อนก็สนุกสนานนะดูหน้าตาเคร่งเครียดมาก แต่จริงๆพี่โกอาจจะเป็นคนที่ตลกซ่อนข้างในหรือเปล่า เวลาคุยกับพี่โกจะต้อง ฟังว่าเอ๊ะพี่โกพูดถึงอะไรนะต้องการสื่ออะไร
มีความเป็นจิตอาสา แล้วก็เป็นบุคคลที่ น่าเคารพยกย่องคนหนึ่งค่ะ เลิศมากค่ะ
ลุงโกเสื้อกั๊กจอมพลัง
ต่อไปก็คงไม่มีคู่กัดอยู่ข้างๆ ต่อไปจะเถียงกับใครดีเนาะ ยังไงก็ขอให้ลุงโกโชคดีและมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ โชคดีค่ะ
คนที่นึกถึงก็คือป้าล่านะคะ ถ้านึกถึงป้าล่าก็จะนึกถึงเจ้าแม่สมุนไพรนะคะ ไปที่ไหน ถ้าเจอสมุนไพรนี่จะนึกถึงป้าล่าขึ้นมาในหัวแวบขึ้นมาเลยว่าเอออันนี้ป้าล่าต้องรู้แน่เลยว่า เป็นอะไรนะคะ
ต้นแบบของในด้านการส่งเสริมสุขภาพเป็นซึ่งในของแม่จั๊วของที่ได้ลงพื้นที่กับป้าล่าก็ป้าล่าเป็นผู้นำของชุมชน เป็นต้นแบบของชุมชนของหมู่บ้านแม่จั๊วค่ะ ก็ขอให้ป้าล่ารักษาสุขภาพ
ก็ขอให้พี่ๆทั้ง 5 ท่านนะครับ มีความสุขแล้วก็ ประสบความสำเร็จหลังชีวิตของวัยเกษียณครับผม
ยินดีกับพี่ๆทุกท่านนะครับที่มาจนถึงได้พักผ่อนแล้วเนาะได้พักผ่อนอยู่กับลูกกับหลานแล้ว
เกษียณไปแล้วก็ ว่างๆก็แวะมาเที่ยวสสจบ้างนะคะ น้องๆรักและคิดถึงพี่ๆทุกคนค่ะ
ขอให้ผู้เกษียณทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขหลังวัยเกษียณทุกคนค่ะ
ค่ะก็ขอให้ผู้เกษียณทุกท่านเกษมสุขเกษมเกษียณสุขเกษมสันต์นะคะ มีความสุขหลังวัยเกษียณค่ะ
นี่ครับ
เอาเลยเอาเลย